นักเรียนสอบได้คะแนนเท่าไหร่เอามาให้ครูดูค่ะ จะได้ลงคะแนนให้มาลูกมาสอบได้เท่าไหร่คะ
90คะแนนครับ
อุ้ยทำไมสอบได้เยอะเนี่ยลูกเกือบเต็มเลยนะนี่ เต็มร้อยได้90เอ๊ะครูก็สอนมาระยะหนึ่งแล้วนะครูว่าหนูน่าจะสอบผ่านนี่ก็ว่าเก่งแล้วนะอันนี้ได้90จริงเหรอคะลูก
จริงครับ
อู้เป็นไปได้เหรอใช่ไหมเพื่อนสอบได้90จริงเหรอคะลูก
ผมไม่รู้ครับ
ห้ามโกหกครูนะ
ครับ
ต้องไม่โกหกต้องเป็นเด็กดี
ครับ
อ่าฮะสอบได้เท่าไหร่กันแน่คะยอมรับมาซะโดยดี
90ครับ
สอบได้90ถ้าโกหกครูนี่ไม่น่ารักเลยนะถ้ายอมรับผิดมาน่ะยอมรับว่าไม่ได้เขียนเองน่ะ โทษหนักจะได้เป็นเบายอมรับมาซะโดยดี
ผมยอมรับก็ได้ครับ
อ้าว ตกลงหนูเติมเลข0หลังเลข9ใช่ไหม
ไม่ครับผมเติมเลข9หลังเลข0ครับ
อ้าวแล้วเติมอะไร โอ้ยเติมเลข9หลังเลข0แล้วสอบได้เท่าไหร่นี่
สอบได้0คะแนนครับ
โอ้ตายแล้วลูกคอยเดี๋ยวต้องเรียนพิเศษแน่นะลูกเดี๋ยวครูจะติวให้ไหมเลยโอ้ยลูกคอย